บทวิเคราะห์ข่าวลือและการจับผิดของนักสืบออนไลน์ มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจ และน่าตั้งคำถาม เกี่ยวกับความเป็นไปในราชสำนัก ถึงประเด็นการประชวรซึ่งส่งผลมาถึงความไม่เชื่อมั่นในการออกข่าวพระราชกรณียกิจต่างๆ จนมีคำถามถึงขนาดว่าพระองค์คือในหลวงตัวจริงหรือไม่ ตลอดคลิปวิดีโอนี้เราจะเผยความจริงที่ทุกคนควรรู้ ฉะนั้นกรุณาดูให้จบคลิปนะคะ เพื่อท่านจะได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือที่แพร่สะพัดเกี่ยวกับพระอาการประชวรของในหลวง ทำให้ประสบนิกรจำนวนมากเกิดความเป็นกังวล จนกระทั่งมีการเผยแพร่ภาพพระราชกรณียกิจล่าสุด ซึ่งเราได้รับชมจากข่าวในพระราชสำนัก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตและเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกอินเทอร์เน็ต ว่าในพระราชกรณียกิจช่วงหลังๆของในหลวง พระองค์ท่านทรงมีพระวรกายที่เปลี่ยนแปลงไป ในคลิปนี้เราได้รวบรวมบทวิเคราะห์เชิงลึกขอเชิญทุกท่านหาคำตอบจากการวิเคราะห์นี้ร่วมกันค่ะ ช่วงปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคม ที่พระองค์ท่านเงียบหายไปจากข่าวในพระราชสำนัก จนกระทั่งเกิดข่าวลือแพร่สะพัดว่า พระองค์ท่านทรงประชวรช่องวังหลวง แต่สำนักพระราชวังก็ไม่ได้มีการชี้แจงหรือมีการปฏิเสธข่าวลือแต่อย่างใด จนทำให้ในช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วโลก จนกระทั่งมีข่าวที่ร้ายแรงที่สุด คือลือกันว่าทรงสวรรคตแล้ว ช่องวังหลวง บทวิเคราะห์ประเด็นที่ 1 พระวรกายที่สมบูรณ์มากขึ้น เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา วาสนานาน่วม นักข่าวสายทหาร ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่ามีรายงานจากสายราชสำนักว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงประทับในพระราชวังดุสิต และทรงสดับรับฟังติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ส่วนราชการและประชาชน ทั้งเครื่องมือแพทย์และถุงยังชีพพระราชทาน แก่ประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด ช่องวังหลวง รวมทั้งทรงติดตามงานของจิตอาสาพระราชทาน 904 ที่ไปช่วยเหลือส่วนราชการต่างๆ ในการช่วยแก้ปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงดี ยังทรงกีฬาและทรงออกกำลังพระวรกายทุกวัน ในตอนค่ำเช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมราชินี ที่หลังทรงงานแล้วจะทรงออกกำลังพระวรกายด้วยการทรงกีฬาต่างๆทุกวัน เช่นกีฬาบาสเกตบอล วอลเลย์บอล กระแสข่าวที่ออกมาทางราชสำนักเชื่อว่า ประชาชนส่วนใหญ่ทราบดีว่าเป็นแค่ข่าวลือ จึงไม่ได้มีการออกแถลงการชี้แจงใดๆ ช่องวังหลวง จากข้อมูลเบื้องต้นที่วาสนานานุ่วมได้โพสต์ดังกล่าว ทำให้เราเชื่อว่า พระองค์ท่านจะทรงมีพระวรกายที่แข็งแรง และมีความ smart ดังที่ผ่านมา เนื่องจากทรงออกกำลังพระวรกายทุกวัน แต่เมื่อนำภาพพระราชกรณียกิจล่าสุดมาเปรียบเทียบ จะเห็นว่า พระองค์ท่านมีพระวรกายสมบูรณ์อ้วนท้วนมากขึ้น ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่ควรจะเป็น พระองค์ท่านน่าจะมีพระวรกายที่ fit and firm มากกว่าที่เห็นในปัจจุบัน ช่องวังหลวง ประเด็นที่2ภาพนิ่งที่ชวนสงสัย ตามปกติแล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจต่างๆ ก่อนที่จะมีการเผยแพร่ข่าวในราชสำนัก ทางสำนักพระราชวังจะต้องมีการคัดกรองภาพถ่ายและข้อมูลของเนื้อข่าว ก่อนจะส่งให้สื่อต่างๆนำไปเผยแพร่ ทั้งนี้มีภาพนิ่งที่ชวนสงสัยในพระราชกรณียกิจล่าสุดในวันที่ 7 มิถุนายน เมื่อเรานำภาพนิ่งมาเปรียบเทียบกับภาพเคลื่อนไหว ในพระราชกรณียกิจเดียวกัน จะพบความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจน สิ่งที่ชวนให้คิด ก็คือภาพนิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการตกแต่งภาพให้พระองค์ดูผอมเพรียวยิ่งขึ้นอย่างน่าฉงน เมื่อได้มาเทียบกับภาพเคลื่อนไหวแล้ว จะเห็นได้ชัดว่า พระองค์ทรงมีพระวรกายที่สมบูรณ์กว่าในภาพนิ่ง และหากสังเกตให้ดี จะพบร่องรอยของการตกแต่งภาพนิ่ง จะสังเกตได้ตามจุดต่างๆ ดังนี้ ช่องวังหลวง หน้าต่างที่บิดเบี้ยวไป เสาที่เอียงอย่างแปลกประหลาด จะสังเกตว่าวัตถุที่รายล้อมพระองค์นั้น จะมีรูปทรงที่ผิดเพี้ยนไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเลนส์ในการถ่ายภาพแต่อย่างใด เพราะหากเป็นเรื่องของเลนส์ถ่ายภาพ จะมีการบิดเบี้ยวของสิ่งต่างๆในภาพทั้งหมด มิได้เป็นเฉพาะจุดในภาพนิ่ง ในชุดดังกล่าว จากข้อสังเกตนี้เองจึงชวนให้ตั้งคำถามว่า หรือนี่จะเป็นความตั้งใจของสำนักพระราชวัง ที่ต้องการให้ภาพชุดของพระองค์มีความสมบูรณ์แบบมากเสียจนน่าสงสัยเช่นนี้ ช่องวังหลวง ประเด็นที่ 3 ความสูงที่เปลี่ยนไป นักสืบออนไลน์บางคนมองว่า ในหลวงทรงดูมีส่วนสูงที่ลดลง เมื่อเทียบกับส่วนสูงของสมเด็จพระราชินี แต่ช่องวังหลวงได้ย้อนกลับไปพิจารณาพระราชกรณียกิจที่ผ่านมา พบว่าทั้งสองพระองค์ทรงมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งนี้เพราะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระบาทส้นสูง ทำให้ส่วนสูงของพระองค์เพิ่มขึ้น ประการที่สอง ในหลวงทรงมีพระชนมพรรษามากขึ้น ทำให้สมรรถภาพการยืนของพระองค์ไม่ดีดังเดิม จะเห็นได้ว่าพระองค์ไม่สามารถยืดเข่าและหลังไม่ตรงเป๊ะเหมือนแต่ก่อน จึงอาจทำให้มองดูเหมือนกับว่าส่วนสูงของพระองค์นั้นลดลง ช่องวังหลวง ประการที่สามสืบเนื่องจากที่ทรงมีพระวรกายที่สมบูรณ์อ้วนท้วนขึ้น ก็อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พระองค์ดูมีส่วนสูงที่ลดลง ซึ่งช่องวังหลวงมองว่าความสูงของพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก จากข้อสงสัยที่ว่าพระองค์ท่านคือในหลวงจริงหรือไม่ ข้อสงสัยนี้จึงตกไป ประเด็นที่ 4 พระกรรณ ข้อสงสัยทั้งหลายทั้งปวงยังรวมไปถึงพระกรรณของพระองค์ท่าน มีนักสืบออนไลน์นำภาพพระกรรณในอดีตและปัจจุบันมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งสามารถเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ในส่วนนี้ช่องวังหลวงวิเคราะห์ว่า สามารถเกิดได้หลายสาเหตุ หนึ่งคือพระชนมายุที่มากขึ้น ก็อาจทำให้รูปทรงของพระกรรณเปลี่ยนแปลงไป สองคือในเรื่องของพระบรมฉายาลักษณ์ ตามธรรมเนียมแล้วจะมีการตกแต่งให้ดูสมบูรณ์แบบ เพื่อให้สมพระเกียรติและสมพระบารมีของพระองค์ จากการวิเคราะห์แล้ว ช่องวังหลวงยังมั่นใจว่า ภาพพระราชกรณียกิจปัจจุบันนั้น ยังคงเป็นพระองค์อย่างแน่นอน ช่องวังหลวง ประเด็นที่ 5 ข่าวการประชวร จากข้อมูลและหลักฐานที่ปรากฏ เราพอจะประมวลเหตุการณ์ได้ว่า ช่วงที่ผ่านมานั้น พระองค์อาจจะทรงประชวรจริง โดยจากภาพที่พระวรกายทรงดูสมบูรณ์อ้วนท้วน นั้น มีความเป็นไปได้ว่า ภายใต้ฉลองพระองค์สูทนั้น อาจมีเครื่องมือทางการแพทย์แบบแนบติดลำตัว อาทิเครื่องฟอกโลหิต เนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า พระองค์ต้องทรงเข้ารับการรักษาพระอาการที่เกี่ยวกับพระโลหิตที่เยอรมันแต่เพราะสถานการณ์โควิดทำให้พระองค์ไม่สามารถเสด็จกลับเยอรมันได้
ช่องวังหลวง
หากท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวในพระราชสำนัก เราจะเห็นภาพพระองค์ทรงเดินเซ หรือต้องทรงจิบพระโอสถระหว่างทรงพระดำเนินเป็นระยะ ซึ่งเป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตว่า ทางสำนักพระราชวังไม่เคยออกแถลงการเกี่ยวกับพระอาการประชวรใดๆของพระองค์เลย จึงมีแนวโน้มน่าเชื่อได้ว่า พระองค์อาจจะทรงประชวรจริง แต่พระองค์ไม่ทรงมีพระราชประสงค์ให้เป็นที่ร่วงรู้แก่สาธารณชน ซึ่งมีความแตกต่างจากลักษณะของพระอาการในหลวงร.9 ที่เมื่อใดที่ทรงประชวรทุกครั้งสำนักพระราชวังจะออกแถลงการให้ประชาชนได้รับทราบเสมอ ในประเด็นนี้จึงเป็นที่น่าขบคิดและติดตามต่อไป และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ นักสืบออนไลน์จับผิดในหลวง และบทสรุปจากการวิเคราะห์ของช่องวังหลวง